เชี่ยนักวิทยาศาสตร์จับคนที่แม่งเป็นไมเกรนแล้วชอบไปอ้วกอะมาผ่าสมองเว้ย พอแหวกออกมาแม่งเจอแต่ปลวกทำให้สมองมึงอะกลายเป็นขี้เลื่อย คนที่เป็นไมเกรนน่ะมันจะมีสองประเภทด้วยประเภทแรกก็คือคนที่มียีนสามตัวอยู่ในสมองที่เกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้ามันผิดปกติตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เกิด พวกนี้ก็จะมาคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวง่าย พวกนี้มันก็จะสังเกตได้ตั้งแต่เล็กจนโต แล้วก็ประเภทที่สองก็คือพวกที่มาสร้างไมเกรนให้ตัวเอง ก็คือพวกที่นอนดึกไม่ยอมพักผ่อนใช้สมองเกินเบอร์ หรือว่าเล่นเกมเยอะๆ หรือสะสมความเครียดหนักๆ หรือบางคนผู้หญิงอะส่วนใหญ่จะเป็นตอนประจำเดือนมา คือคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นจากประสาทรับรู้ก่อน ตรงจุด trigger ก็จะมีหูตาจมูกปากพวกเนี้ย หูบังเอิญไปได้ยินเสียงที่มันแปลกๆเงี้ยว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 ที่เรารู้สึกว่าเวียนหัวเนาะ ตาก็คือไปเห็นแสงแวบๆแสงจ้าๆหรือเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เหมือนเรานั่งรถไกลๆอ่ะ แล้วก็จมูกไปได้กลิ่นพวกควันบุหรี่หรือกลิ่นอะไรที่มันดมเข้าไปแล้วเวียนหัวเนาะอย่างพี่อ่ะแพ้พวกกลิ่นเหล้ากลิ่นเหล้าบ๊วยพวกนี้พี่ดมไม่ได้ แล้วก็ปากบังเอิญไปกินอะไรที่รสชาติมันเลี่ยนๆแล้วเรารู้สึกคลื่นไส้อย่างเงี้ยพอ trigger อ่ะ มันรับสัญญาณมาแล้วไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งนะมันก็จะส่งสัญญาณไปที่ทาลามัสตรงนี้นะ ทาลามัสเนี่ยมันเป็น เหมือนตัวเครื่องแปลงสัญญาณว่าสิ่งที่เข้ามาจากภายนอกอ่ะจะอนุญาตให้มันผ่านไปในร่างกายเราไหมพอทาลามัสรับรู้คลื่นสัญญาณเสร็จปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัว brainstem ก้านสมองเราเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วน ก็จะมีอันแรก midbrain นะ midbrain เนี่ยควบคุมเกี่ยวกับอาการเจ็บปวดนะถ้าสมมุติว่าคลื่นสัญญาณมาแล้วคราวเนี้ย เราเป็นคนที่เป็นไมเกรนใช่ไหม มันจะเกิดอาการปวดหัวก่อนเลย นะ midbrain สั่งเลยมึงต้องปวดหัวเพื่อส่งสัญญาณไปว่าสัญญาณที่เข้ามาตัวเนี้ยมันไม่ปกติต่อร่างกายเรานะ แล้วมันก็จะส่งผลต่อไปที่ pons pons เนี่ยจะควบคุมการนอนการทรงตัว พวกเนี้ยเราสังเกตเวลาเราเป็นไมเกรนอ่ะ เราจะไม่สามารถเดินตรงๆได้มันจะรู้สึกเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเหมือนคนเมารถอ่ะหรือไปอยู่ในเรือโคลงเคลงโคลงเคลงจะไม่มีระบบกันสั่นอ่ะเออ มันก็จะทำให้เรานอนไม่ได้ นะใครเป็นไมเกรนหลับไม่ลงยกเว้นกินยา นะ อย่างเวลาอยู่บนเรืออย่างเงี้ยคือจะบอกให้ฟังนะคนที่เป็นไมเกรนอ่ะมันจะมีภาพที่ต่างจากคนที่ไม่เป็นไมเกรนนะสมมุติว่าคนที่ไม่เป็นไมเกรนแล้วทุกอย่างในสมองปกติเวลาตัวมันโคลงเคลงอย่างเงี้ย ภาพมันจะเห็นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะโคลงเคลงไหนภาพมันก็จะนิ่งอย่างงี้แต่คนที่เป็นไมเกรนอ่ะเขาจะมีน้ำในหูที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สมมุติว่ามันโคลงเคลงเราจะเห็นภาพมันโคลงเคลงตามอย่างนี้เลยเว้ย เออดังนั้นอันนี้คือความผิดปกติของคนที่เป็นไมเกรนเลยนะเออแล้วคราวเนี้ยพอมันทำให้เรานอน